สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับหลายพื้นที่มีกลุ่มฝนเดี๋ยวเรามาเช็ค ในส่วนของข้อมูลฝนกันนะครับในช่วง บ่ายถึงค่ำนี้นะครับถ้าดูจากภาพรวมจะเห็นลักษณะ การกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ แถว อุดรธานีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับอุดรธานีสกลนครนะครับแล้วก็ ขอนแก่นชัยภูมิบางส่วนนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นครราชสีมานะครับบุรีรัมย์ แล้วก็ฝั่งแถวกรุงเทพฝั่งตะวันตกมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ โซนภาคตะวันออกมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดในช่วงนี้ที่กำลังมีกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของฝั่งทางด้านตะวันตกตอนนี้ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลังตกภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันนะครับ แล้วก็ในโซนทางด้าน ภาคใต้ฝั่ง ตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบี่ตรังนะครับ สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลัง ตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันเป็นรายอำเภอนะครับวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีกลุ่มฝนเยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของภาพรวมเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยาโซนอีสานนะครับวันนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาเร็วขึ้น ดูกลุ่มฝนมีกลุ่มฝนอยู่ที่ภูผาม่านขอนแก่นนะครับคอนสารชัยภูมิเกษตรสมบูรณ์นะครับภูกระดึงเลยอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับอำเภอหนองแสงอุดรธานีฝนถล่มหนักครับหนองวัวซอ อำเภอศรีธาตุอำเภอกุมภาวาปีนะครับอำเภอกู่แก้วอำเภอวังสามหมออำเภอสองดาวนครสกลนครสว่างแดนดินนะครับอำเภอวาริชภูมิอำเภอโพนนาแก้วนะครับอำเภอวังยางนครพนมปลาบากนครพนมนะครับนาแกอำเภอดงหลวงมุกดาหารอำเภอคำชะอีนะครับอำเภอเลิงนกทาอำเภอกุดชุมยโสธรอำเภอเมืองยโสธรนะครับอำเภอพนมไพรร้อยเอ็ดอำเภอหนองฮีอำเภอโพนทรายนะครับอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดหาร อำเภอวาปีปทุมมหาสารคามอำเภอนาดูนนะครับ แล้วก็อำเภอแกลงค้อชัยภูมิอำเภอหนองบัวแดงอำเภอบ้านเข้านะครับ คอนสารอำเภอเกษตรสมบูรณ์แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์ แล้วก็นายูงอุดรธานีนะครับสังคมหนองคาย แล้วก็โพตากหนองคายนะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ใน ช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับแล้วก็อีสานตอนใต้นะโคราชนะครับคอนบุรีอำเภอวังน้ำเขียวนะครับอำเภอปักธงชัยคอนบุรีแล้วก็ประคำบุรีรัมย์นะครับละหารทรายอำเภอประโคนชัยนะครับอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์อำเภอโพนทรายร้อยเอ็ดนะครับฝั่งนี้ถ้าดูในส่วนของลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกขึ้นไปด้านตะวันออกนะครับ อีกชุดหนึ่งจากใต้ขึ้นมาเหนือนะครับ มีมีสองชุดนะหมุนวนกันนะครับเพราะฉะนั้นอีสานวันนี้ฝนเยอะนะครับเป็นลักษณะกลุ่มฝนที่หมุนวนนะครับ ในโซนทางด้านอีสานนะครับ ถ้าดูในส่วนของเรดาร์สกลนครนะครับก็จะเห็นเนี่ยนะครับ อำเภอเรนูนคร อำเภอวังยางนครพนมอำเภอนาแกนะครับอำเภอปลาบากอำเภอโพนนาแก้ว อำเภอสว่างแดนดิน อำเภอวาริชภูมิสองดาวนะครับ วาริชภูมิแล้วก็ชัยวานอุดรกู่แก้วนะครับกุมภวาปีหนองแสง แล้วก็นายูงอุดรธานีสังคมนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากครับอำเภอเมืองยโสธรอำเภอกุดชุมนะครับอำเภอเลิงนกทานะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ถ้าไปดูในส่วนของโซนภาคเหนือบ้างนะครับภาคเหนือมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนอำเภออมก๋อยเชียงใหม่นะครับอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าอำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอลี้ลำพูนนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่สวยอำเภอเมืองปานนะครับอำเภอเมืองพะเยา อำเภอแม่จันนะครับ แล้วก็เมืองเชียงรายบางส่วนโซนนี้นะครับทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยนี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ แล้วก็อำเภอลานสักอุทัยธานีนะครับแม่วงนครสวรรค์ปรางศิลาทองคลองลานกำแพงเพชรวังเจ้า อำเภอเมืองตราดนะครับอำเภออมก๋อยอำเภอสามเงาอำเภอดอยเต่าอำเภอลี้ลำพูนอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับอำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ แล้วก็ลานสักอุทัยธานีบ้านไร่นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ ภาคกลางนะครับเรดาร์สมุทรสงครามเรดาร์สมุทรสงครามก็แม่วงนครสวรรค์นะครับอำเภอแม่เปิ่นนะครับอำเภอลานสัก อำเภอบ้านไร่นะครับอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีเลาขวัญนะครับห้วยกระเจ้าทองผาภูมิกาญจนบุรีสังขละนะครับไซโยกอำเภอลำลูกกาอำเภอคลองหลวงนะครับอำเภอหนองเขตเขตหนองจอกเขตตลิ่งชันนะครับมีกลุ่มฝนจตุจักรนะครับ แล้วก็คันนายาวบางส่วนมีฝนนะครับวังน้ำเขียวโคราชนะครับปักธงชัยอำเภอคอนบุรีอำเภอปากช่องนะครับ แล้วก็ชัยบาดาลลพบุรีนะครับ เขาค้อเพชรบูรณ์เมืองเพชรบูรณ์นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ถ้าดูทิศทางการเคลื่อนที่ของฝนก็คือเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับอีกฝั่งหนึ่งจากตะวันออกมาตะวันตกนะครับ ก็มีลักษณะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับในส่วนของบ่ายถึงค่ำนะครับขออภัยแล้วก็มาดูเรดาร์ ภาคใต้ชุมพรนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่บ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีกับเปอระนองครับสุขสำราญระนองเมืองระนอง แล้วก็พะโต๊ะชุมพรนะครับอำเภอละอุ่นระนองอำเภอพะโต๊ะแล้วก็อำเภอท่าแซะนะครับอำเภอคุระบุรีอำเภอพนมนะครับอำเภอทับปุดพังงา ก็กลุ่มฝนโซนภาคใต้เคลื่อนตัวจากทางด้านฝั่งตะวันออก มาตะวันตกนะครับ ไปดูทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับชุดใหญ่อยู่ภาคใต้ตอนล่างตอนนี้ฝนกำลังถล่มหนักนะครับปลายพระยากระบี่ อำเภออ่าวลึกนะครับอำเภอเมืองกระบี่อำเภอเขาพนมอำเภอเหนือคลอง อำเภอเหนือคลองอำเภอคลองท่อมกระบี่นะครับอำเภอทุ่งใหญ่อำเภอนาบอนอำเภอทุ่งสงอำเภอบางขันอำเภอร่อนพิบูลอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชปากพนัง เฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็อำเภอรัชดาตรังอำเภอห้วยยอด อำเภอวังวิเศษอำเภอสิเกาอำเภอเมืองตรังนะครับอำเภอนายงอำเภอเกาะลันตานะครับมีกลุ่มฝนนะครับเป็นจำนวนมากแล้วก็อำเภอเมืองสตูลอำเภอควนกาหลงอำเภอรัตนภูมิสงขลาหาดใหญ่สงขลานะครับจะนะสงขลานาทวีสะเดานะครับอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อย อำเภอเทพานะครับ อำเภอโคกโพปัตตานีอำเภอหนองจิกปัตตานีเมืองปัตตานีนะครับจะลังปัตตานีมายอปัตตานียะหลิ่งปัตตานีนะครับปนาเระ มายอแล้วก็กระเพาะสายบุรีนะครับมีกลุ่มฝนรามันยะลานะครับเมืองยะลาแล้วก็ยะหากาบัง แล้วก็บันนังสตาทานโตนะครับแม่เบตงอำเภอศรีสาครครับอำเภอลือเสาะนราธิวาสมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็พระพรหมนครศรีธรรมราชเมืองนครศรีธรรมราชช้างกลางนาบอนโซนนี้นะครับถือว่าชุดใหญ่นะครับในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างตอนนี้ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับ ดูลักษณะการเคลื่อนที่แล้วก็มีเข้ามาเติมเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ ก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับที่เกิดจากฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ ดูในส่วนของ ภาพรวมเรดาร์ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับแล้วก็โซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ ตะวันออกอำเภอขลุงนะครับอำเภอขลุง จันทบุรีแหลมสิงห์นะครับเขาสมิงนะครับแดนชุมพรมีฝนตกนะครับบ่อไร่ ขออภัยนะครับ แล้วก็อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วนะครับฝนกำลังตกหนักเลยนะครับในช่วงนี้ แล้วก็แถวนี้นะครับโป่งน้ำร้อนนะครับจันทบุรีแหลมสิงห์นะครับอำเภอขลุงเนี่ยนะครับแหลมงอบ เกาะช้างนะครับเกาะช้างหาดไข่มุกบ้านคลองสนบ้านใบลานะครับบ้านทานมะยมนะครับฝนกำลังตลกตกหนักอยู่ในช่วงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแถวน้ำเพนชุมแสงนะครับ แล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะครับเขาเมาเขาชะเมาเขาวงนะครับเขาชะเมาฝนตกหนักนะครับในหลายพื้นที่อำเภอแกลงระยองมีฝนนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลังตกปลวกแดงระยองนะครับ ดูลักษณะแล้วการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็เตรียมรับในส่วนของฝนชุดใหญ่นะครับ ภาค ทางด้านอีสานตอนล่างก็กระจายตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่โคราชมาบุรีรัมย์นะครับ อีสานตอนบนแถวชัยภูมิ ชัยภูมิสกลนครอุดรธานีนครพนมร้อยเอ็ดนะครับฝั่งนี้ มีฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์นะครับ ถ้าดูภาคใต้ตอนนี้ก็เต็มเลยนะครับกลุ่มฝนนะครับกำลังถล่มหนักในช่วงนี้ เป็นข้อมูลนะครับอัปเดตในช่วงบ่ายนี้นะครับบ่ายถึงค่ำนี้น่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็เรามาในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ